ฟีเจอร์สุขภาพแบตเตอรี่ที่จะมาใน iOS 17.4 นะครับ จะจบปัญหาสักทีว่าเราควรจะเปลี่ยนแบตเมื่อไหร่นะฮะ เอาจริงถือว่าเป็นปัญหาโลกแตกสำหรับคนที่ใช้ iPhone เลยเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีฟีเจอร์หนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่เนาะที่เขาจะบอกว่าเฮ้ยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรต่างเข้ามาแล้วนะฮะ และตรงนั้นน่ะคนก็บอกว่าเฮ้ยมันทำให้เรากังวลว่าแบตเตอรี่ลดไปไวยังไงและเมื่อไหร่เราควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ ซึ่งจากก่อนหน้านี้นะฮะเดิมๆหลายๆอย่างอ่ะมันก็จะมีการบอกว่าเอ้ยประสิทธิภาพสูงสุดนะนู่นนี่นั่นบอกแค่เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะฮะหลายคนก็ยังคงมาถามกันในกลุ่มว่าพี่ผมควรจะเปลี่ยนแบตเมื่อไหร่ลงมาเท่านั้นเท่านี้ควรจะเปลี่ยนแบตหรือยังนะครับแต่ล่าสุดนะในฝั่งของ Apple เนี่ยได้ออกตัว iOS 17.4 Beta 4 มาก่อนนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัว Beta นี้นะครับก็เขาทำให้นักพัฒนามาก่อนและเดี๋ยวจะพัฒนาไปเป็นตัวเต็มให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้ใช้กันและออกฟีเจอร์นี้มาอยู่ในตัว Beta 4 รอบนี้นะครับผมและได้ลองแต่ก็ได้ลองดูก็ถือว่าก็ช่วยให้ใครที่กังวลเรื่องสุขภาพแบตเตอรี่ก็น่าจะคลายข้อตัวนี้ไปประมาณดึงด้วยแล้วกันเนาะเมื่อเรานะฮะเข้าไปที่การตั้งค่าเนาะและไปดูที่แบตเตอรี่นะครับและเข้าไปดูที่คำว่าสุขภาพแบตเตอรี่ที่หลายคนเปิดเข้าไปดูกันเนาะ อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าหน้าตาของน้องเขานะครับมีการเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ไปพอสมควรเลยนะครับถ้าตัวเดิมๆเนาะมันจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยจะเขียนว่าสุขภาพแบตเตอรี่และการชาร์จอันนี้ก็จะรวมๆกันอยู่ในหัวข้อเดียวเลยนะครับซึ่งอันเก่าเนี่ยเข้ามาปุ๊บนะฮะเขาจะมีความจุสูงสุดประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็การชาร์จเพื่อถนอมแบตเตอรี่นี่เขามีให้กดเข้าไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นอันใหม่นะอันเนี้ยเขาจะแยกย่อยออกมา 3 4 5 อย่างเลยอันแรกนะครับจะคือสุขภาพแบตเตอรี่นะฮะและด้านข้างจะเขียนเป็นสถานะต่างๆขึ้นมาว่าปกตินะอันนี้ก็คือแบตเตอรี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับแต่ถ้าพอถึงเวลาใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งไปเนาะมันจะเปลี่ยนนะครับผมว่าเป็นต้องเข้ารับบริการและอีกอันหนึ่งถ้าเปลี่ยนมาอาจจะเป็นเขียนว่าไม่ทราบข้อมูลถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแบตมาแล้วแบตมันไม่สามารถที่จะตรวจจับได้ต่างๆก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งอันคือไม่ทราบข้อมูลนะครับซึ่งจริงๆฟีเจอร์นี้เนี่ยมันมีการย้ายยกย้ายเข้ามาอยู่ในรวมๆของสุขภาพแบตเตอรี่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งก่อนอันนี้ถ้าใครไปดูเนาะมันจะไปอยู่ในฝั่งของ ตัวทั่วไปอะไรเงี้ยแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นมันหายากนะนี่คือเขาเอามารวมไว้อยู่ในสุขภาพแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาอันนี้เหมือนเดิมเลยความจุสูงสุดนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 100% กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปก็คงปกติที่หลายๆคนก็ดูว่าเอ้ยลดไปกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะฮะถัดมาคือจำนวนรอบนะครับผมของการชาร์จอันเนี้ยมันจะเป็นการคำนวณเราชาร์จ iPhone จาก0ถึง100เนี่ยไปแล้วกี่รอบซึ่งการชาร์จจำนวนรอบตรงนี้นะครับมันจะส่งผลในแง่ของสุขภาพแบตเตอรี่ตามมาอีกทีหนึ่งในก่อนหน้านี้นะฮะเขาบอกว่าถ้าเราชาร์จเขียนจำนวนรอบตรงนี้เนาะเกิน500รอบปุ๊บนะครับมันหมายถึงสุขภาพแบตเตอรี่เหลือ 80% อันนี้ก็พอคำนวณได้นะฮะแต่ล่าสุดนะเขามีการปรับเพิ่มเติมนะฮะคือจากเดิม500รอบตอนนี้ปรับเป็น 1,000 รอบถึงจะเหลือ 80% มีการปรับเข้ามานิดนึงซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าการปรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียกันแน่ซึ่งทาง Apple เหมือนอาจจะขยายว่าเอ้ย จริงๆ500รอบจริงๆเมื่อก่อนมันควรเปลี่ยนแล้วแต่จริงๆคือ 1,000 รอบให้เราฝืนใช้ต่อไปอีก 5,000 รอบหรือเปล่า <laughs> นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียที่ทำให้รู้สึกว่าได้เปลี่ยนระยะเวลาในการเปลี่ยนมันช้าลงหรือเปล่านะครับแต่ก็มีจำนวนรอบต่างๆบอกชัดเจนเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ก็พอดูได้เฮ้ยใกล้ครบ 1,000 รอบละนะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะเท่านี้เท่านี้ละเขามีการปรับนะฮะสูงสุดขึ้นมาเพิ่มเติมและอีก2อันถัดมานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของวันที่ผลิตแบตเตอรี่ตรงนั้นขึ้นมาแล้วก็วันใช้งานครั้งแรกของแบตเตอรี่เดือนไหนปีไหนยังไงก็ว่ากันไปมีขึ้นโชว์บอกได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เนี่ยผลิตมาตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับเปิดใช้ครั้งแรกเดือนกันยากับตอนที่เราไปรับของมาอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะบอกไว้อย่างชัดเจนเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะช่วยบอกละเอียดละเอียดขึ้นมาหน่อยว่าเฮ้ยเราควรจะเปลี่ยนแบตแล้วนะคำนวณได้อีกกี่รอบนู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็จะละเอียดละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมานิดหนึ่งนะ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัวของ iOS17.4 ที่จะปล่อยมาในอนาคตต้องถือว่ามันก็มีประโยชน์นะสำหรับคนที่กังวลในเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ตรงนี้แต่อันนี้ขอกากบาทดอกจันจุดๆๆเล็กน้อยนะครับผมว่าฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำได้แค่เฉพาะ iPhone 15 ขึ้นไปเท่านั้นนะiPhone รุ่นอื่นอันนี้อาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ปล่อยให้อาจจะมีการตรวจจับบางอย่างใส่เซ็นเซอร์อะไรให้กับตัวของแบตเตอรี่ให้กับเฉพาะ 15 ขึ้นไปเท่านั้นหรือเปล่าหรือจริงๆรุ่นอื่นมันก็สามารถตรวจจับได้เหมือนกันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนาะสงสัยเหมือนกันเพื่อนๆอยากให้รุ่นอื่นนี่เหมือนกันไหมก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันหรือว่ามีฟีเจอร์แบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมามันได้ใช้ไหมหรือว่าโอเคหรือเปล่ากับฟีเจอร์นี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า work ไหมดีหรือเปล่านะครับกับฟีเจอร์นี้เนาะประมาณนี้ถือว่ามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์ที่รู้สึกว่าเด็ดๆในฝั่งของ iOS17.4 ที่จะมาในอนาคตให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันก่อนแล้วกันว่าจะเตรียมพร้อมเจอกับฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับผมกับการได้ลองมาใช้ตัวของ beta ตรงนี้ให้นะครับซึ่งอันนี้ mark อีกรอบหนึ่งถ้าใครจะใช้ตัวของ beta มันยังมีในแง่ของนักพัฒนาและมี bug มีอะไรต่างๆเยอะเหมือนกันนะครับผมต้องยอมรับ ข้อเสี่ยงที่ตามมาในแง่ของ bug ในแง่ของแอปธนาคารที่อาจจะใช้งานหรือ ช่องโหว่อะไรต่างๆนะครับที่อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนตัวเต็มเนาะถ้าใครซีเรียสจริงๆรอใช้ตัวเต็มดีกว่าหลังจากนี้นะครับผมคิดว่าไม่น่านานในการที่จะปล่อยตัว 17.4 ออกมาตามมานะครับก็รอกันได้เลยเนาะประมาณนี้แล้วกันฝากกดติดตามนะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะในทุกช่องทางเลยนะครับทั้ง TikTok นะฮะทั้ง YouTube ทั้ง Facebook อะไรต่างๆตรงนี้ฝากติดตามในทุกช่องทางเลยแล้วกันจะได้มาอัปเดตข่าวรวดเร็วๆในหลากหลายช่องทางที่เพื่อนสะดวกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะใจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ